สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์รายการสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งและต้องการความแตกต่าง เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการแคมปิ้งนวัตกรรมของ rare item ระดับโลก เพราะเราอยากให้คุณเป็น camper มืออาชีพเหมือนกับเราครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ พี เอส Camp Safari วันนี้น้องเต้คาราวานผู้ผลิตรถบ้านเขาเชิญมารถบ้านคาราวาน and Motorhome Meeting มีคนบอกว่าเปิดปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยบัตรเต็มเลย เราจะได้พบประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เราจะพามาดูวิถีคนที่เขาใช้ชีวิตรถบ้านเนี่ยมันดีกว่ายังไง แล้วมันใช้ชีวิตยากไหม เดี๋ยวก็จะพาผู้ชมได้เดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมเรา เป็นศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวของททท.แล้วมันเป็นอะไรที่เราก็ตื่นเต้นด้วย เราเองก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน ผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้ไปสัมผัสวิถีของคนท้องถิ่นจริงๆ แล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ผมชอบอย่างนั้นมากกว่า แต่วันนี้ผมเอากระบะคันใหญ่มาจะแวะปั๊มน้ำมันก่อน เดี๋ยวไปดูที่ว่าเราจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ นี่ครับคุณผู้ชม ผมขับมาจากกรุงเทพมาถึงเขาใหญ่ โดนค่าน้ำมันดีเซลไปวันนี้ที่เราถ่ายอยู่ สามสิบ บาทจุดยี่สิบ สตางค์ใช้ไป สี่สิบสาม ลิตร เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย บาท ผมแวะปั๊มปตทเนี่ย ผมก็ไม่มีกาแฟยี่ห้ออื่นต้องกินยี่ห้อเดียวก็คืออเมซอนเป็นกาแฟที่รสชาติมาตรฐานอยู่แล้วเนี่ยข้อดีของปตทคืออะไรป่ะ เวลาผมเติมมันเนี่ยผมไม่ได้ point แล้วผมก็ไม่ได้กาแฟ
ของลูกค้าแลกได้สองร้อยคะแนนนะคะร้อยคะแนนแลกได้ยี่สิบบาท ลูกค้าจ่ายเพิ่มสิบบาท
โอเคสิบบาท ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเจอในงานนะครับ Caravan and Motorhome Meeting กันนะครับ แต่ได้ข่าวว่าพี่วิลลี่ก็น่าจะมา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้ทำไมเขาชอบลากรถมาเที่ยว หรือขับรถมาเที่ยวครับท่านผู้ชมครับ งาน Caravan and Motorhome Meeting เนี่ยงานนี้ผู้จัดก็คือคุณเต้ คลาสสิกคาราวานคุณเต้เนี่ยผมเจอน้องแต่น้องเนี่ยนำรถลากเข้ามาขายนะครับมาซ่อม renovate ใหม่วันนี้เขาเป็นคนไทยคนหนึ่งเขาสร้างรถเองได้แล้วผมชอบนะครับที่เขาเป็นน้องคนหนึ่งที่เก่งมากเป็นไอดอลผมอีกคนหนึ่งที่มีความคิดเนี่ยทำอะไรใหม่ๆทำให้การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมันมีวิถีแบบต่างประเทศให้เศรษฐกิจเนี่ยบ้านเราอะดีขึ้นเราอยากให้คนไทยเนี่ยใช้เม็ดเงินเนี่ยหมุนเวียนในการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดเนี่ยผลักดันนะฮะให้มีการท่องเที่ยวของประเทศเราเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมพูดเสมอกับเพื่อนๆทุกคนอยากผลักดันเรื่องนี้มากงานที่เรากำลังจะไปตอนนี้ท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยไปเลยนะครับก็อยากไปดูว่าสถานที่สวยขนาดไหนและมีความปลอดภัยขนาดไหนห้องน้ำดีไหมอะไรดีไหมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูสิ่งที่น่าไปที่สุดก็คือเราจะไปเห็นเนี่ยรถแปลกๆนำเข้าคนไทยทำเองและคนไทยอ่ะทำรถบ้านสู้กับต่างประเทศได้หรือเปล่าผมเชื่อว่างานนี้ยากนะครับที่จะมารวมตัวก็ได้เป็นหลายร้อยคันผมว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งแหละถ้าผมไม่มาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเสียใจแย่เลยได้ข่าวว่าจะมีพวกบูธร้านค้ามาเปิดเช่นอุปกรณ์ทันสมัยใช้รถในรถบ้านแบตเตอรี่ลิเธียมทุกอย่างแล้วก็มีอุปกรณ์แคมปิ้งน่าดูน่าสนใจมากครับนวัตกรรมของโลกมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันมาไวมากพลังงานทดแทนเนี่ยในการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันมาหลายหลายปัจจัยเวลาคุณคุณขับรถไปเนี่ยมันก็สามารถปั่นไฟเนี่ยเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่สองก็มีพลังงานบนหลังคาเนี่ยนะฮะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้สรุปว่าไปไหนก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องง้อปลั๊กไฟแล้วคุณจะไปนอนอุทยานเนี่ยคุณไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนอนเหมือนสมัยก่อนแล้วใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์กลางวันกลางคืนก็ใช้ในแบตเตอรี่ผมจะหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆให้ให้ท่านผู้ชมผมอยากเอารถไปเนี่ยเอารถลากไปเองเนี่ยไปเมืองรองก็คือเมืองที่ไม่ค่อยมีใครไปเมืองที่เป็นกิ่งอำเภอบ้างที่ธรรมชาติยังอยู่พอเราเข้าไปเมืองพวกนี้เกิดอะไรขึ้นไหมฮะมันจะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนของเรื่องของท้องถิ่นเป็นการกระจายรายได้อีกทางหนึ่งนะครับท่องเที่ยวในเชิงของการอนุรักษ์ธรรมชาติถ้าคนไปเคยไปแคมปิ้งเนี่ยเขาก็จะมีถุงขยะไปจะกินอะไรก็ตามเนี่ยเราก็เก็บขยะเนี่ยเอากลับมาที่บ้านเราเราอย่าไปทิ้งที่จังหวัดเขามันจะไปเกิดปัญหาที่ในอำเภอตำบลนั้นรับไม่ทันไปต้องไปกำจัดของเรื่องขยะอีกไปเที่ยวพันคนเนี่ยถุงขยะพันชิ้นไปเที่ยวหมื่นคนถุงขยะหมื่นชิ้นวันเดียวหมื่นชิ้นเนี่ยผมว่าอบต.ปวดหัวช่วยแก้ไขเรื่องเล็กๆเนี่ยเอาขยะเนี่ยกลับบ้านแล้วเราไปทิ้งที่บ้านเรานะครับผมว่าตรงนี้สำคัญถ้าคิดอย่างผมเนี่ย ก็คิดง่ายๆไม่ได้คิดเยอะครับและสองเรื่องการใช้ไฟเขาจะไม่จุดบนพื้นหญ้าเขาจะไม่เอาฟืนเอาอะไรมาจุดบนบนพื้นต่างๆแล้วหนึ่งมันทำให้อาจจะเกิดไฟไหม้ป่าได้นะครับสองมันทำให้หญ้าตรงนั้นเนี่ยมันตายหรือมันเสียบางทีอุทยานมันก็หญ้าสวยๆเนี่ยผมก็รักหญ้าผมก็จะมีเตาของผมเนี่ยซึ่งความร้อนเนี่ยไม่ถูกหญ้า และไฟเปลวไฟไม่ถูกพื้นก็จะมีแผ่นกันความร้อนนะครับกันไว้อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่สองอย่างก็ถ้าเราเวลาเราเที่ยวเนี่ยก็ไม่ไปเบียดเบียนธรรมชาติละเห็นไหมครับง่ายๆคิดแค่สองเรื่องนี้สนุกละเพราะบ้านเราอยู่ด้วยกันเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวนะครับเราต้องกลับมาให้ให้การท่องเที่ยวมาคึกคักเหมือนเดิมครับนี่คือจุดหมายของผมตอนนี้ เราพามาเนี่ยใกล้ถึงสถานที่แล้วเป็นศูนย์เรียนรู้วันนี้อากาศดีมากเหมือนเป็นใจเลยให้รายการเราถ่ายหนาวเลยประมาณสิบแปดองศาไม่รู้จะเป็นไงก็มาแบบลุกทุ่งลุกทุ่งเลยมาลองเลยที่จะเอียงจะสูงจะชันไม่รู้เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมลุ้นไปพร้อมกันจะนอนได้ไหมจะอยู่ได้ไหมจะเกิดเหตุการณ์อะไรไหมมันสนุกตอนนี้ครับเวลาเราเที่ยวเที่ยวธรรมชาติเที่ยวสิ่งที่เราไม่เคยเที่ยวมาก่อนเนี่ยฮะนี่คือความสนุกของมันความตื่นเต้นในสถานที่นั้น
ไหนๆเราก็มาเที่ยวเขาใหญ่กันแล้ว วันนี้ผมมี ห้า จุดกางเต็นท์ที่เขาใหญ่ที่สวยและใกล้ชิดธรรมชาติอย่างมาก มาแนะนำคุณผู้ชมกันครับ ที่แรกอัลซาน่าเขาใหญ่ เป็นอีกหนึ่งที่ที่เน้นความสงบและชื่นชมธรรมชาติ ด้านในมีความโล่งโปร่งสบายมากๆครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ลำธารตกค่ำหน่อยอากาศเริ่มเย็น สามารถมองดูดาวได้จากเต็นท์กันเลยทีเดียว แถมยังมีกองไฟเล็กๆ มาให้ทุกคนนั่งชิลกันอีกด้วย ใครที่อยากพาครอบครัวมาพักผ่อนเงียบๆรับรองต้องถูกใจที่นี่อย่างแน่นอนครับ ที่ที่สอง Let's Get Chill Camping จุดกางเต็นท์เขาใหญ่แห่งใหม่ที่เหมือนหลุดไปดินแดนธรรมชาติที่สวยงามมากๆ เป็นอีกหนึ่งที่พักบรรยากาศดี ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม มองเห็นภูเขา สัมผัสลมหนาวยามเช้าได้แบบฟินๆ มีทั้งให้เช่าและแบบกางเต็นท์เอง เรียกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะครับ ลมเย็นตลอดทั้งวัน แถมรับลมหนาวได้เกือบทั้งปี แค่คิดภาพตามก็ฟินแล้วล่ะครับ ที่ที่สาม ไร่วิวตะวันเขาใหญ่ จุดกางเต็นท์เขาใหญ่ใกล้กรุงเทพ เดินทางสะดวก มาแป๊บเดียวก็ได้สูดอากาศดีๆท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ได้เลยครับ ใครที่ชอบลุยๆนอนกลางธรรมชาติป่าเขา บอกเลยต้องลองที่นี่ครับ สามารถนำเต็นท์มากางเองได้เลย มีมุมกองไฟไว้ให้ชิลๆนั่งเล่นกันด้วย หรือใครอยากมาถ่ายรูปบอกเลยมุมที่นี่สวยๆมีเพียบ ที่ที่สี่ ภูมิธาราแคมปิ้งเขาใหญ่ บรรยากาศสุดฟินเลยล่ะครับ พอถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาและต้นไม้ บริเวณลานกางเต็นท์ก็อยู่ใกล้กับต้นน้ำ มีพื้นที่กางเต็นท์กว้างขวาง แถมยังมีพื้นที่ตั้งเต็นท์แบบหลังคาปิดยกสูงอีกด้วย และทางที่พักมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำไว้ให้บริการอีกด้วยล่ะครับ และที่สุดท้ายเบาบับคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งจุดกางเต็นท์สุดชิลที่เขาใหญ่ วิวเขาล้อมรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยที่นี่มีพื้นที่กางเต็นท์หลายโซนด้วยกัน ยิ่งช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นสบาย มาพร้อมหมอกเบาๆยามเช้า ที่ทุกคนต้องฟินอย่างแน่นอนครับ
คุณจะไปไหน
คนนี้นี่โอ้โห
โอ้เฮ้ยรายการสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีโอ้โห
นี่ สวัสดีครับ พี่แอบซื้อปลาคาร์ฟแล้วแล้วไม่บอกแฟนเนี่ยผมยังมีรถบ้านที่พี่เซอร์ไพรส์ผมว่าซื้อแล้วไม่บอก
ปลาคาร์ฟเนี่ยมันนอนด้วยไม่ได้แต่รถบ้านมันนอนด้วยได้เออ
อ๋อ จริง
มานอนกับผมสิครับ ไอ้จริงๆแคมปิ้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะประเทศไทยมันสวยมาก
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
โอ้โหแทนที่ผมจะลากพี่พี่ลากผมไปแล้ว
โหหนู หนูอย่าดื้อสิขึ้นไป
โอ้ย
หนูอย่าดื้อสิขึ้นไป
เสียวอ่ะเหมือนลงโอ้โหพี่
หนู เอออยู่แค่นี้แหละพอแล้ว
สนับสนุนโดย Bestway Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ แคมป์อาร์ตศิลปะแห่งการแคมปิ้ง